พอลล่า ควง เต้บรม เที่ยวเกาะสีชังสวีทกลางทะเลมาเป็นคู่ขับรถคลาสสิกสุดชิลต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักบรรยากาศรอบตัวดูหวานขึ้นเป็นพิเศษเมื่อคุณแม่ลูกสามสุดสวยพอลล่าเทเลอร์เปิดตัวความรักครั้งใหม่แบบไม่มีอะไรกั้น ควงไฮโซหนุ่มเต้บรมพิจารณ์จิตทายาทตระกูลเซ็นทรัลเที่ยวทะเลแบบชิลๆกับแก๊งเพื่อนสนิทที่เกาะสีชังงานนี้แฟนคลับจับตาเพราะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆโดยคลิปที่ถูกแชร์ออกมาเผยให้เห็นโมเมนต์สุดอบอุ่นของพอลล่าและเต้ขณะขับรถคลาสสิกกินลมชมวิวรอบเกาะสีชังพร้อมด้วยแก๊งเพื่อนที่มากันเป็นนอคู่คู่เพิ่มบรรยากาศสุดโรแมนติกท่ามกลางวิวทะเลสวยๆที่ทำเอาใครเห็นก็ต้องอมยิ้มตามไปด้วยและที่พิเศษไปกว่านั้นเจ้าของรถคลาสสิกที่ทั้งคู่นั่งก็คือเก่งสุริยาผู้ร่วมก่อตั้งงานเฟสติวัลชื่อดังวันเดอร์ฟลูที่มากับแฟนสาวไฮโซอีกหนึ่งคู่ทำให้ทริปนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศหวานๆและเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่สะท้อนให้เห็นว่าความรักครั้งใหม่ของพอลล่ากำลังไปได้สวยจากภาพแล ภาพคลิปต่างๆที่ปล่อยออกมาพอลล่าดูสดใสและมีความสุขมากซึ่งครั้งนี้ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ปิดบังเรื่องหัวใจแต่อย่างใดแฟนคลับต่างพากันเชียร์และลุ้นว่าอาจมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้งานนี้ต้องติดตามกันต่อว่าโมเมนต์หวานๆของคู่นี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกหรือไม่